วันนี้พ่อกับแม่ฉัน จะไปอเมริกาตั้งหนึ่งอาทิตย์น่ะดีจังเลยพ่อกับแม่ต้อง bye bye แน่ๆเลยฉันรีบไปบอกลาพ่อกับแม่แล้วก็รีบไป dance กับเพื่อนดีกว่าเพราะวันนี้ฉันกับเพื่อนตัวแม่ของฉันอยู่แล้วก็คือนี่จ้าเพื่อนตัวแม่ของฉันก็คือเป็นผู้ชายนั่นแหละ ในวันนี้ก็จะไป dance ที่ผับกันใช่ไหมฉันมาครั้งแรก คุณพ่อคุณแม่ค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้แต่งตัวสวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อ้าวลูก แต่งตัวสวยจังเลยวันเนี้ย
ก็แต่งตัวมาลาพ่อกับแม่นี่แหละค่ะพอดีชุดเนี้ยแม่ซื้อให้ตั้งหลายวันแล้วแต่หนูยังไม่ใส่เลยหนูก็เลยลองมาหยิบมาใส่ดูสวยจริงเลยนะคะคุณแม่ดูสิเข้ากับตัวหนูมากเลยอ่ะชุดเนี้ยน่าใส่วันเต้นรำนะคะน่าจะเหมาะกับหนูมากๆเลยค่ะ
พ่อกับแม่จะไปต่างประเทศหนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะลูก ลูกอยู่ที่เนี่ยก็อย่าเกเรนะ ตั้งใจเรียนด้วยเข้าใจเปล่า
ค่ะคุณแม่หนูตั้งใจเรียนสุดๆเลยนะคะหนูรักคุณแม่นะคะเดี๋ยวหนูมาส่งถึงเครื่องบินเลยค่ะ
อยู่บ้านนะก็อย่าดื้อนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณพ่อ
ห้ามไปเที่ยวตอนกลางคืนด้วย
ก็ได้หนูเคยแอบหนีครั้งนึงอ่ะพ่อให้หนูนอนนอกบ้านเลยนะครั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวครั้งนี้ถ้าจับได้อีกก็จะให้นอนนอกบ้านอีกนั่นแหละนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกนอนนอกบ้านหนูก็หนีไม่ได้หนีปีนรัวๆอีซี่จะตาย
พูดแบบนี้จะหนีอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะก็พ่อจะสร้างพ่อบ้านสัก10 กว่าคนอยู่หน้าประตูให้หนูไปไหนล่ะพ่อก็อยู่ในนี้แหละ
อ้าวคุณได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วป่ะเราไปกันดีกว่า เครื่องบินส่วนตัวของเราอะนะ
หนูไปส่งด้วยหนูอยากขี่เครื่องบินหนูบ้างนะคะหนูลองขี่ได้ไหมอ่ะ
ลูก งั้นลูกไปอเมริกากับพ่อกับแม่ดีไหม
ไม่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 หนูไม่ไปเด็ดขาดค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าอยากไปกับพ่อกับแม่
หนูไม่บอกว่าอยากไปหนูบอกว่าอยากไปดูเฉยๆอะค่ะ
ได้ได้งั้นก็ไปดู ไปส่งพ่อกับแม่ด้วยละกัน
โอเคค่ะคุณแม่คุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่คะหนูมาส่งถึงแล้วค่ะเครื่องบินเราก็สวยเหมือนกันนะคะเสียดายไม่เป็นสีทองเลยอะค่ะคุณพ่อ
ลูกจะเอาสีทองทำไมล่ะ เขาก็เป็นสีนี้กันหมดนั่นแหละนะ
ให้คนใช้ย้อมมันสีเหมือนหนูได้ไหมคะพอดีชอบสีเขียวมินเข้มๆอะค่ะมันดูเหมือนสีเขียวอะค่ะหนูชอบสีเขียวอะค่ะ <laughs> ก็เลยอยากย้อมอะค่ะคุณพ่อ
ลูก ผมของลูกก็สีเขียวแล้วนะ เหมือนกันกับสีผมของพ่อหนูเลย
ก็หนูเกิดมาเหมือนพ่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเว้นแค่ตาหนูเกิดมาแล้วไม่เหมือนพ่อกับแม่แค่นั้นเองหนูก็งงว่าหนูได้ตามาจากใครอะคะ
น่าจะเหมือนคุณตาคุณยายละมั้ง
เพราะคุณตาคุณยายมีตาสีฟ้ามรกตค่ะ งั้นหนูรีบพาคุณพ่อคุณแม่ส่งแล้วเราก็จะขึ้นเครื่องหนูถ่ายส่งตอนที่หนูอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวแม่จะวิดีโอคอลมาหาลูกทุกวันเลยนะ
ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่นะคะ
รักลูกจ้า
ช่วงนี้แม่คิดว่าหนูหอมป้าความจริงแบบนี้หนูไม่ได้หอมนะ แค่แม่บ้านมัดเชือกด้านหลังให้หนูแน่นหนูก็เลยหอมอะค่ะแม่ ความจริงหนูอ้วน
ผอมจ้ะลูก เขาเรียกว่าผอม
ผอม
อ่า ไม่ใช่หอมนะจ๊ะ
อะ รักคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ
อย่าดื้อนะ เข้าใจไหม
ค่ะ คุณพ่อหนูรักพ่อกับแม่ที่สุดเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ
พ่อก็รักลูก ไปได้แล้วอย่ามาราม่าแถวนี้
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ตั้งใจเรียนด้วยล่ะเดี๋ยวพ่อจะให้บริการดคอยดูนะว่าลูกดื้อหรือเปล่า
โอเคค่ะ คุณพ่อคุณแม่บ๊ายบายนะคะ ฮัลโหลว่าไงเจนนี่เพื่อนรัก
อ้าวว่าไงล่ะแกโทรมามีอะไรปะเนี่ย
วันนี้ฉันว่าจะพาแกไปผับเพราะว่า วันเนี้ยพ่อฉันจะไปอเมริกาตั้งหนึ่งอาทิตย์อะเป็นไงดีปะไปเที่ยวผับกันไหม
แหม พ่อกับแม่ไม่อยู่เนี่ยก็หาเที่ยวเลยนะจ๊ะหล่อน
โอ้ยเธอก็พูดดีๆหน่อยสิ ไม่น่ารักเลยนะจ๊ะเพื่อน love
วันเนี้ยกะว่าจะพาไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะที่แบบเลิศมาก
อลูอาราใช่ปะ ฉันก็ไม่ค่อยเคยไปหรอก ฉันไปแต่งานเต้นรำเนี่ยฮะเนี่ยเธอเชื่อปะ ชุดแต่ละชุดอะยาวยันพื้นอะตอนนี้ฉันจะล้มแล้วนะเนี่ยฉันใส่ชุดเนี้ย
มันไม่เหมือนกับงานเต้นรำของเธอหรอกจ้างานเนี้ยบอกเลยว่าสนุกมาก
จริงเหรอจ๊ะฉันรีบเปลี่ยนชุดแล้วกันนะแค่นี้แหละบ๊ายบาย อ้าวนี่เจนนี่ฉันมาแล้ว แกดูดิขาเป็นแผลเพราะปีนรั้วแล้วตกมาดีนะวันนี้พ่อบ้านหลับกันทุกคน ฉันก็เลยปีนลงมาแต่ว่าขาเจ็บอะแกเลือดไหลเลย ปีนสะดุดขาตัวเองล้มหน้าทิ่ม
แกแน่ใจหรือเปล่าว่าบริการดของพ่อแกอะไม่ได้ตามมาด้วยอะ
เออว่ะไม่แน่ใจด้วยอะ
ฉันคิดว่าพวกนั้นน่ะไม่น่าตามเธอมาหรอกก็รำคาญหล่อนกันนะอย่า
เออรีบไปได้แล้วก่อนเพราะบ้านฉันอาจจะเห็นแถวนี้ก็ได้ว่าหอให้ตามในมึงเลยนะถ้าเกิดไม่เห็นคุณหนูตื่นมา
โอ้ย งั้นแกก็รีบมาก่อนที่พวกนั้นจะตื่นสิ แล้วก็ไปแป๊บเดียวแล้วเราก็กลับมาแล้วแกก็นอนปกติแกอะ โอเคป่ะพวกนั้นจะได้ไม่สงสัยว่าคุณหนูไปไหนมาเข้าใจป่ะ
อืมอืมอืมเออฉันพอจะมีโทรศัพท์อยู่นะโทรศัพท์ฉันพอจะดูได้ว่าตอนนี้บ้านทำอะไรอยู่เออพอดีเลยตอนเนี้ย พ่อบ้านน่ะมันลังหลับอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยดีเลยแกดีเลยแกไปเลยไปไปไปเลย
ไปไปฉันเตรียมสถานที่ไว้ให้แกแล้ว
ชุดเหมือนป้าข้างบ้านเลยอะแกโอ้
โอ้ยชุดนี้แหละปังปุริเย่มากรับรองเลยคนเขามองกันทั้งงานอะ
เออไปได้แล้วไปได้แล้วเดี๋ยวสาย
ไม่ขับรถไปหรอ รถฉันก็มีนะหล่อน มอไซค์ไปปะล่ะมึงเคยขี่มอไซค์ปะเนี่ยหล่อนอะ
เคยเคยไม่เคยไม่เคยสิเอ้ยดิฉันขี่ให้ดูนี่โชว์เลย
โอ้ยลงไปลงไปฉันจะขับเอง แกขับมอไซค์ไม่เป็นเป็นลูกคุณหนูไม่เคยขับมอไซค์เดี๋ยวก็ตุยเย่มาเนี่ยเดี๋ยวพ่อกับแม่แกก็ด่าฉันเอง
ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยนี่เธอเรื่องมากเลยค่ะเฮ้ยเรื่องมากจริง
โอ้ยเดี๋ยวพ่อกับแม่แกก็จะด่าแกหรอก
ไปไปไปบอกคุณป้าพาลูกขี่มอเตอร์ไซค์อย่าพูดเลย
อย่าพูดมากนะจะพาไปเที่ยวเว้ย
เออเออแกแน่ใจเหรอพาฉันขึ้นเวทีเนี่ยอีเจนนี่
โอ้ยแน่ใจสิฉันมาร้องเพลงที่เนี่ยประจำเลยนะดูสิคนเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเขามองฉันนะแก
โอ้คนเลยครับพูดสวยเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 เห็นไหมเขามองฉันเมื่อกี้ขนาดผู้ชายยังมองฉันเลย เออ แล้วพาฉันขึ้นเวทีได้ไงอีเจนนี่
ฉันจะมาร้องเพลงไงจะหล่อน
อ๋อเหรอนะแกคิดได้ไงเชื่อเจนนี่จะใส่ชุดเหมือนข้าป้าข้างบ้านเนี่ย
แกเต้นสวยๆฉันดูเซ
ได้เลยได้ล่ะสวยสวี
<laughs> อุยตายท่าอุบาทมากอีเจนนี่มึงหลบเลย
เอา
นี่อีอุ้มมึงลุกขึ้นมาเลยนะ ลุกขึ้นเอ้ยเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปแบบนั้นแหละเขาให้เต้นมันๆแบบนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะไปร้องเพลง
หลบร้องเพลงเร็วๆดิอีนี่ร้องเลย
ลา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 โอ้ยเต้นดีๆหน่อยสิแกทำไมเต้นฉีกแข้งฉีกขาแบบนั้นนะฮะเต้นให้มันเข้ากับเพลงหน่อย
อ๋อเหรอ
แกอยากฟังเพลงอะไรอ่ะฉันจะร้องให้ฟัง
พี่โนหิน
ยังไงโนหินลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียร้องไม่เป็นแล้วอ่ะ
ร้องเองหลบไปอย่ะโนหินลอยมาจากหินที่ญี่ปุ่นเยเทีย
โอ้ยแกร้องได้ห่วยแตกมากเลยจ้ะ
ซอตั้งเงินแล้วก็อ่ายอ่ายเต่างอย
ถ้าเต้นก็อุบาท เสียงก็อุบาทอีกต่างหาก
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เลิกไปฉันจะร้องต่อ
คนเขาหูหนวกไปทั้งงานแล้วเนี่ย
เพลงอะไรวะโคตรห่วยเลย
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับเป็ด
อะไรกันอันนึงเป็นอะไรวะ
แกบอกว่าตับไก่ใช่ปะฉันบอกว่าตับเป็ด
เอาเอาเอา
เอามาตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเอ้ย
มาอีกแล้ว
พอแล้วแล้วกลับบ้านกลับบ้านไปไปอุ้มกลับบ้านได้แล้วแกเมามากแล้วเนี่ย
อ๋อ แกชื่อ เจนนิเฟอร์ใช่ไหม แกชื่อสมชายใช่ไหม
เออกูสมชายเองนี่แหละ
สวัสดีสมชาย
เฮ้ย
อุ่มนะ
อุ้มแกเป็นบ้าแล้วเหรอทำไมพูดแบบนี้เนี่ยฮะเจนนี่ย่ะเจนนี่
เจนนี่แบ็คพิงค์แต่หน้าเหมือนสมชายเลยนะ
ความจริงก็เป็นสมชายนั่นแหละ
อ้อยอ๋อสวัสดีนะฉันชื่อแบ็คพิงค์
แบ็คพิงบ้านป้าแกดิเนี่ยมาถึงหน้าบ้านแกแล้วเนี่ยไอ้ลูกคุณหนูเข้าบ้านไปเลยไป
จะพาฉันเข้าไปหน่อยฉันกลัวผี
เดี๋ยวบริการดแกก็จับฉันหลอกเดินไปคนเดียวเลยไป
ไม่เอากลัวผีไปส่งหน่อยได้ใจร้ายจัง
เออเดี๋ยวเดินไปส่งเดี๋ยวเดินไปส่งเดี๋ยวเดินไปส่งถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็จะอยู่รอแกจนกว่าแกจะเข้าห้องไป
แล้วว่าส่งใจจนถึงบ้านแล้วน่าไปส่งตรงเปิดประตูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออไปเถอะอีเจนี่เอ้ย ไปเถอะอีอุ้ม ผี
ผีอะไรยะฉันคนใจยะฉันชื่อ เบลลี่ เบลลี่สวัสดีจ้า
เจอคนใช้แล้วทำไงดีอะแกเดี๋ยวมันก็ฟ้องพ่อแกหรอกว่าแกแอบหนีเที่ยวมา
ก็ให้เงินมันไปดีฉันเก็บเงินปิดตัวไว้เอามาเอาเงินไปแล้วก็ไป
ขอบคุณค่ะนายท่าน ฉันชอบเงินที่สุดเลยค่ะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการขอบคุณมากเลยนะคะ
เรียกว่าตัวแม่ก็ได้จ้ะอย่างเนี้ยมันเป็นกระเทย
เอ้ยอย่าพูดมากสิเดี๋ยวคนเขาก็รู้หมดแล้วว่าฉันเป็นกระเทย
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
อ้าวสวัสดีจ้ะลูกกำลังจะเข้านอนเหรอจ๊ะ
ค่ะกำลังเข้านอนเลยค่ะตอนเนี้ย
ลูกที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีเหมือนกันละค่ะแต่หนูกลัวผีนิดนึงอะค่ะมันเสียงเหมือนว่า โหแบบนี้ค่ะหนูก็จะกลัวนิดนึงอะค่ะคุณแม่
อ้าวทำไมไม่ให้คนรับใช้มานอนเป็นเพื่อนล่ะจ๊ะ
อ๋อไม่ต้องหรอกมั้งคะพอดีหนูนอนคนเดียวได้อะค่ะ เดี๋ยวหนูเอาเจ้าแมวมูมานอนด้วยก็ได้ค่ะ
ดีแล้วจ้าวันนี้อ่านหนังสือตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจค่ะหนูอ่านให้ฟังเลย Water คือน้ำค่ะ
<laughs> เก่งมากจ้า
มีดคืออีโต้ค่ะ
พามพาม
<laughs> คุณแม่ตลกไหมคะ
ตลกมากเลยจ้านี่ลูกเล่นมุกจริงๆเหรอคะเนี่ย
คุณแม่ค่ะคือยายเจนนี่อ่ะ มันพาหนูเล่นมุกว่าเออเล่นมุกแบบเนี้ยจะให้คุณแม่ยิ้มได้ยังไงอะค่ะ
อ๋อสมชายน่ะเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะสมชายเขาดีมากเลยค่ะ
อ๋อสมชายก็เป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนดีช่วงนี้ก็ตั้งใจเรียนไปก่อนเข้าใจไหม
ค่ะ ในหนูถ่าย
รักลูกนะจ๊ะ
รักเหมือนกันค่ะ แล้วคุณพ่อไปไหนทำไมไม่คุยกับหนูเลยอ่ะ
เขาพอดีว่าคุณพ่อทำงานอยู่อะจ้ะลูก
อ๋อเหรอคะเนี่ยเสียดายจังเลยนะคะ แค่นี้นะคะคุณแม่รักแม่สุดเลยค่ะ
รักลูกนะ เป็นเด็กดีนะ
ค่ะคุณแม่บ๊ายบายค่ะ